ตอนแรกยังไม่เอาหรอกวันนั้นนั้นให้ทานกับแฟนก่อน
ครับผม
พอไปวันที่สองโอ๊ย ไม่ไม่ไม่รู้ว่าแกเอาซ่อนไว้ไหนฉันจะหาทานแล้วไม่เห็น
<laughs>
ฉันก็เลยถามว่าเอาไว้ไหน เอฟ โอ แอล มวย ว่าไม่ตอบ คนกลัวเขาจะกินน้ำนี่นี่คนน่ะเนาะขออนุญาตใช้ภาษาอีสานนะคะไอ้ปัญญาน้ำนี่ไปกินน้ำนี่ก่อนฉันก็เลยไม่ได้กินได้ยาย
โอ
แต่ว่าฉันรู้สึกดีสดชื่นแต่หน้าตาแกก็สดชื่นขึ้น
้ แสดงว่าอืม
ก็เลยบอกว่าเอา ไม่เป็นไรขวดนั้นให้ลุงหวัดไปขวดนี้
ก็เลยกลายเป็นสองขวด
ป้าน้อยเอาทาน อ่าทานคนละขวดเลยไม่ต้องมาแย่งกัน
สุดยอดจัดไป
อ่าพอดีทานได้
เนาะ
วันสองวันแกรู้สึกว่าแกสดชื่นนะโทรถามนะพอดีสดชื่นโอ้สบายตัวแล้วป้าไม่ไข้ไม่เป็นแล้วไข้ลดแล้วไอก็ไม่ไอ
ครับ
อ่า
โอ้สุดยอดเลย
วันนี้ดองดองได้นี่ พอดีดองดองไปหาได้ป่ะเนี่ยวันหลักวันต่อมานะอีกอีกสามวันต่อมาดองเพื่อนก็เลยไปหาดองคนนี้นี่เป็นไข้
ครับผม
ก่อนแกอีก
ครับ
อาทิตย์หนึ่งไออยู่นั่นแหละไม่หายแต่แกเป็นหลังเนี่ยสามวันแกหาย
ครับ อ่า
อ่าแกเราบอกว่างั้นอ่าคุณแม่ก็เอาไอ้ เอฟ โอ แอล ตัวนี้น่ะไปทานเพราะฉันทานแล้วฉันรู้สึกดีขึ้น
อืม
อ่าคุณดองก็เลยบอกว่าโอ๊ยฉันไม่กล้าทานหรอกมันแพง
เออ
อ่าอ่ามันแพงฉันไม่กล้าอ่าไม่จะ มันไม่แพงหรอกเอ่อรักษาสุขภาพเราแกเลยว่าอันนี้เพื่อนก็เลยบอกว่าฉันก็เลยหยดใส่ขวดน้ำ
เออ ครับ
สามขวด ขวดหนึ่งฉันกินอีกสองขวดก็ก็หยดไว้จะให้ตาวัดคือตาวัดคือแฟนแกแม่ตาวัดแล้วก็แม่ดองกิน
เออ
อ่า
เออ
ก็อ่าลองทานดูถ้าทานดีแล้วเอาไปกินเลยเพราะว่าฉันนี่เป็นแล้วฉันหายเพราะหวัด
อ่า อ่า
ไข้เนี่ยฉันหายทันที อ่าตอนแรกฉันว่าจะไม่หายแล้วมันเพื่อนก็เลยทานดองน่ะก็เลยทาน ขวดนั้น
ครับผม
พอทานรู้สึก รู้สึกดี อ่าสบายตัวดี ก็นั่งคุยกันกินข้าวเสร็จตอนเย็นเออ พอได้ไปหยิบเอาขวดสองขวดที่เขาใส่ใส่ไว้ให้แล้วนะโยนใส่ให้แล้วนะ
<laughs> ครับ
อ่าพอโยนได้สองขวดโอ๊ย จะทานอยู่หรอก เอฟ โอ แอล ก็เลยหยิบเอาขวด เอฟ โอแอล
<laughs>
ไปด้วยทั้งขวดน้ำสองขวด แม่แม่ดองคนที่เอาให้เลยบอกเอ้าทำไมว่าตอนนั้นบอกว่าแพงตอนนี้จะเอาไปหมดล่ะ
ขายได้อีกกว่าหนึ่ง ไม่แพงละ
เออ เออก็อยากทานเนาะเพราะว่าเห็นมันมันดีขึ้น
<laughs> เนาะส่วนใหญ่เนาะคนต้องได้สัมผัสอื
อ่าเออจนดีขึ้นแกก็เลยเอาไป
ม
พอดีเอาไป แกก็ทานก็ทานตามนั้นแหละแต่แต่แต่คนที่เนี่ยญาติคนนี้ที่เอาให้น่ะไม่ได้ทานได้ป่ะนี่เพราะว่ายายเอาไปแล้วแม่ยายแม่ดองเอาไป
อ่า เออ
พอดีฉันก็เลยโทรหา